ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ฮ่าฮ่าวันนี้อ่ะฮัสกี้ยังไม่หายไม่สบายเลยฮัสกี้เจ็บคอมากฮัสกี้อยากกินบอนชอนแต่ก็กินไม่ได้พี่ล็อกเบิร์ดกะโหลกก็เจ็บคอไม่สบายพี่ล็อกไม่ให้ฮัสกี้กินบอนชอนอืมแต่ไม่เป็นไรเพราะวันนี้ฮัสกี้จะพาลูกพี่พี่ล็อกแล้วก็ทุกคนไปในดินแดนแห่งของหวานว้าวที่นี่เขาว่ากันว่ามันเป็นเมืองแห่งขนมหวานฮะเราจะต้องเข้าไปสร้างหอคอยแพนเค้กสุดน่ากินกันน่ะไปดูกันดีกว่าว่าเราจะสร้างหอคอยแพนเค้กยักษ์ได้หล่อเท่ขนาดไหน Let's go โอ้ยพี่ล็อก
เออเจ๊ไอ้ไอ้ฮัสกี้นี่แกยังไม่หายเจ็บคออีกเหรอฉันบอกแล้วอย่ากินไก่ทอดเยอะ
หมาเจ็บคอหมาอุตส่าห์แอบกินทางจมูกแล้วก็ไม่มันก็เจ็บคออยู่ดีอะพี่ล็อก
เฮ้ย เจ็บคอแล้ววันนี้เรามาเปิดโรงงานแพนเค้กเนี่ยหมาง้อ
ใช่แล้วพี่ล็อกของหวานเยียวยาทุกอย่าง
ใช่เหรอวะ
ลูกพี่วันนี้เราจะมาสร้างหอคอยแพนเค้กสุดหล่อเท่กันในเมืองขนมหวานเนี่ยลูกพี่ดูข้างหลังดิ
จัดไปเลยหมาโง่เรายกมาทั้งโรงงานเลยอย่างนี้เลยหมาง้อ
นี่เลยนี่คือบ้านฮัสกี้พี่ล็อกดู
ว้าวเป็นเกาะแห่งสวงสวรรค์ขนมหวาน
พี่ลองดูตอนนี้ฮัสกี้มีแพนเค้กสองอันแล้ว
หมาโง่เขาบอกว่าสามารถเอาแพนเค้กสามอันเนี่ยมาผสมตีรวมกันให้เป็นแพนเค้กที่อร่อยกว่าเดิมได้ด้วยนะเว้ย
เฮ้ยฮัสกี้มีตังพอพี่ลองดู
ไหนดูดิ
ปั้นรวมแพนเค้กได้
ว้าวหมาโง่เป็นแพนเค้กหน้าอะไรอ่ะ
ว้าวพี่ลองแพนเค้กเอ่ม banana choco พี่ลอง
เออหมาโง่แกกินไม่ได้แกเจ็บคอ
เงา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 
เฮ้ย แล้วมันจะหายเจ็บคอไหมเนี่ยคุณผู้ดูช่วยเป็นกำลังใจฮัสกี้ด้วยนะครับ
เฮ้อ ลูกพี่มีตัวอะไรไม่รู้อยู่ในบ้านฮัสกี้ด้วยอ่ะ
เออมีตัวหนึ่งขี่เต่าตัวนึงเป็นคู่อีกตัวหนึ่งเป็นมังกรอ๋อหมาโง่เขาเป็นคนที่จะมารับซื้อแพนเค้กที่เราผลิตยังไงล่ะ
มังกรหล่อเท่อะพี่ล็อก
เออแต่ละตัวก็มีโอกาสที่จะให้ราคาสูงต่ำต่างกันตามเปอร์เซ็นต์ไงหมาโง่
งั้นหมาลองพี่มังกือแล้วกันพี่ล็อก
อาจัดไปหมาโง่
จ้า ว้าวมาได้คูณสองพี่ล็อก
โอ้ยังโชคดีนะเนี่ยพี่มังเกอร์คนนี้นี่คือไม่รวยก็ซวยไปเลยหมาโง่
เฮ้ยฮัสกี้ร่ำรวยพี่ลองดูนี่นี่เลยซื้อแพนเค้กอีกสิบอัน
ว้าวหมาโง่โอ้โหเป็น tower แพนเค้กแพนเค้กคอนโด
ผสมรวมออกมาสิจ๊ะ
คราวนี้
ลูกพี่มาได้แพนเค้กอันใหม่เป็นแพนเค้กถุงเท้า
แพนเค้กคุณย่าหมาโง่
ดูดิมีถุงเท้าด้วยพี่ลองชิมไหมฮะ
เออหมาโง่เหมาะกับแกเลยเพราะแกชอบคาบถุงเท้าไปกินเล่น
เฮ้ยหมาอย่างเราเนี่ยชอบกัดถุงเท้าเป็นที่สุดกัดให้หัวแม่โป้งมันทะลุออกมา
พูดได้อย่างภาคภูมิใจหน้าตาเฉยเลยหมาโง่
ลูกพี่ดูหอคอยแพนเค้กของฮัสกี้ดิฮะ
เออไอ้หมาโง่นอกจากแกจะไม่หายเจ็บคอแล้วฉันว่าแกจะฟันผุด้วยนะคราวเนี้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่ล็อกฮัสกี้อยากปีนขึ้นไปกินมากเลยอะ
หมาโง่ได้เวลาผสมแพนเค้กแล้วออกมาเป็นหน้าใหม่จะเป็นหน้าอะไรอยากรู้
ได้เลยลูกพี่
ปั่นรวม
เย้ย แพนเค้กปูพี่ล็อก
ปูกล้ามโตใหญ่ใหญ่บางก็อันนี้ปูไทยหรือปูอังกฤษปะเนี่ย
พี่ล็อกที่สำคัญคือปูยังไม่ตุยด้วยพี่ล็อก
รู้ได้ไงหมาโง่อ๋อเป็นยังตาแป๋วตาใสอยู่เลยหมาโง่
เฮ้อลูกพี่คราวนี้หมาจะลองให้พี่นกฮูกคนนี้นี่เลยพี่นกฮูกแฮร์รี่พอตเตอร์ เกลือพี่ล็อก
เอ๊ะ โถหมาโง่ที่น่าสงสาร
ลูกพี่ตรงนี้มันมีอัปเกรด rate ได้ด้วย
นี่ไงหมาโง่ยิ่งเราอัพตรงนี้มันจะยิ่งได้ตังค์เร็วมากขึ้น
ว้าวงั้นนี่เลยพี่ล็อกโดดแบบ non-stop
โดดเป็นมาริโออ่ะฉันช่วยโดด โดดแบบมาริโอดึงดึง
ลูกพี่หมาอยากได้แพนเค้กหน้าใหม่แล้วอ่ะ
ถ้างั้นแกต้องทำแพนเค้กซ้ำๆกันหลายๆอันกันหมาโง่
นี่เลยซื้อทีละห้าสิบเลยละกันพี่ล็อก
โอ้ไปรวยไปจากไหนเนี่ย
โอ้โหพี่ล็อกดู
มันก็ได้เป็นหอไอเฟลแพนเค้กนี่หว่า
พี่ล็อกมาพิชิตยอดแพนเค้กของ husky ไหมอ่ะจ่ายจะจะจะปีนไป
มันปีนขึ้นไปได้เหรอวะ
ปีน เอา
มันก็ฉันหัว มันก็จะหัวติด
พี่ล็อก husky เป็นหวัดแล้วความสามารถในการปีนป่ายมันลดลง
มันก็ช่วยด้วย มันก็หัวจะติดออกไปได้มันก็
เดี๋ยวผมจะช่วยเองโอ้
อย่าบอกนะว่าแกก็
ติดเหมือนกันฮะ
โอ้ยมาติงตอง
ลูกพี่หมาจะผสมหอคอยแล้วนะฮะ
คราวนี้มันจะออกมาเป็นแพนเค้กหน้าอะไรมังง้อ
หนึ่งสองสาม ว้าวพี่ล็อกแพนเค้กแมงกะพรุนอ่ะ
จึ๊บ <laughs> นี่เป็นแมงกะพรุนจริงเหรอวะเนี่ยเออหมาโง่มันดูกินเข้าไปแล้วตุยเย่แน่นอนเลยแบบก็ดูสีมันเด้
มันเหมือนแมงกะพรุนพิษเลยลูกพี่
ใช่เลยหมาโง่อ๋อก็ยังดีที่ไม่เป็นแพนเค้กหน้าหมา husky
ลูกไปชิมไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรหมาโง่แกเอาก่อนเลยอันนี้หมาโง่ฉันรู้แล้วว่าใครอยากกินนี่เลยสีเหมือนไอ้มังกรได้เลยไปให้มังกรกิน
เอาไปให้พี่มังกือกินไหนๆเจ๊ได้คูณสองพี่ล็อก
สุดยอดอย่างนี้สิหมาโง่
ลูกพี่มาพร้อมผสมแพนเค้กแล้วอ่ะ
ไหนแกมีแพนเค้กเยอะพอแล้ว หมาโง่นี่มันสูงเกินไปป่าวะเนี่ย
เอาอีกสิบชั้นก็ได้ลูกพี่
เฮ้ย
ลูกพี่พร้อมยัง
ได้เวลาปั่นแพนเค้กรวมกันเป็นหน้าใหม่แล้วหมาโง่
นี่เน่
ตรึด เออ
เออ ยังไม่ได้หน้าใหม่เลยพี่ล็อกเดี๋ยวมาเอาเพิ่มอีกอันลูกพี่จับตาจับตูดู
ฉันว่าก็ยังไม่พออยู่ดีหมาโง่เขาเนี่ย
เฮ้อ
<laughs> บอกแล้วหมาโง่แกโรงเรียนโรงเรียนคำนวณที่ไหนวะเนี่ย
ไม่
A few minutes later.
ลูกพี่คราวนี้ได้แน่นอนสูงปิดเลยอะ
มามาเดากันดีกว่าหมาโง่หน้าต่อไปจะเป็นแพนเค้กหน้าอะไร
นาสกี้
เอ้ยไม่เอาอะหน้า husky
เจ้าหมอย
น่าเกลียด
น่ารัก
เอ้ย
ผสมแล้วนะลูกพี่ ว้าวพี่ล็อก
ว้าวเป็นแพนเค้กมะพร้าวชาวเกาะหมาโง่มีฉลามด้วย
สุดยอดไปเลย tropical pancake พี่ล็อก
โอ้ยมันน่ารักอะหมาโง่ไม่เหมือน husky เลยหน้าถีบ
เอ้ย husky น่ารักกว่า
เฮ้ย โอ้โอ้หมาโง่นี่มันอะไรเนี่ยประตูเขียนว่า obby แล้วตรงนั้นมันคืออะไร
เย้ยพี่ล็อกหมาเห็นอะไรหมุนติ้วๆอยู่ไกลๆด้วยอ่ะ
มันดูน่าสนุกนะหมาโง่
ไปสำรวจกันดีกว่าพี่ล็อก
จัดไปสิหมาโง่นี่เข้าประตูนี้ได้ไหม
นี่เลยทางลัด
โย่
ว้าวพี่ร็อคนี่อะไร obby
โอ้หมาโง่มันดูอันตรายแต่ว่าเก่งๆอย่างฉันเนี่ยรอบเดียวผ่านแน่นอนจึ๊กกึ๋ยจึ๊กกึ๋ยจึ๊ก
ลูกพี่หยุดก่อน ลูกพี่จะกระโดดหนีน้ำอันน่าอร่อยนี่ทำไมเราต้องกระโดดลงไปกินเลยสิฮะงาม
อืมตามรอยฉันมาอันดีหมาโง่ฉันโดดลงไปกินก่อนแกแล้วย่า
ลูกพี่น้ำมันดูน่าอร่อยอ่ะ
<laughs> มันเหมือนไมโลเลยหมาโง่
โอ้เราต้องกระโดดลงไปบนของกิน
โอ้แล้วใครมากัดช็อกโกแลตโอ้มีบลูเบอร์รี่ด้วยมีกล้วยด้วยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าวพี่ร็อคนี่ไงตรงนี้มีทางออกเพียวตู้เย็นเหรอ
หมาโง่ฉันไม่ได้ตัวเย่ฉันไม่ได้ตัวเย่ฉันแค่อยากเล่นใหม่เฉยๆ
ทุกคนนะพี่ร็อคหล่นน้ำตู้เย็น
ไอ้หมาโง่เจ็บคอแล้วจะปากแจ๋วอีกเหรอเย้หมาโง่ได้แล้ว
ลูกพี่หมาอยากพิชิตเลเวลสองมากกว่า
เฮ้ย เลเวลสองไปทางไหน
ไอ้จ้ะไหนไงว้าวพี่ร็อคไข่ต้ม
วายจะไป
เจ้ยพี่ร็อคอันน่ากลัว
นี่แหละโอ้โห
เสียวตูดอ่ะ ไหวลูกพี่ husky นำ
อะไรอะไรใครนับ
เจ้ husky ถึงก่อน
No ทำไมจะตัวแย่วะเนี่ย
ไหวพี่ร็อคแพ้ husky
หลับไม่ได้ no นะ
ลูกพี่มาเข้าประตูก่อนนะคะ bye bye
เอ้ยไอ้หมาก็ฝากไว้ก่อนเถอะ
ฮ่าฮ่าว้าวได้คูณสองพี่ร็อค
มันก็ยังตัวแย่อยู่เลยวะ
ว้าวพี่ร็อคตรงนี้น่ารักมากเลยมันคืออะไรอ่ะ
แป๊บหนึ่งจริงจังเกมมิ่งอยู่ไม่ว่างตอบ
ทุกคนดูนี่ดิฮะมีน้ำช็อกโกแลตด้วยว้าวพี่ร็อค husky เจอทำเลดีๆแล้ว husky จะอยู่ตรงนี้ตลอดไป
แป๊บหนึ่งเริ่มหัวร้อนนิดหน่อย
พี่ร็อคยังไม่ผ่านอีกเหรอฮะทุกคนดูนั่นพี่ร็อคสู้ชีวิตอ่ะ
ไอ้ ไอ้บาก็อย่าจับแน่ผ่านแล้วว่าใจ
โถพี่ร็อค
A few moments later.
ลูกพี่ดูหอคอยข้างหลัง husky ดิ
ไหนมันจะสูงสักแค่ไหนเชฟ <laughs> หมาโง่มันจะถึงดวงอาทิตย์อยู่แล้วหมาโง่แกจะเอาสถิติแพนเค้กสูงสุดในโลกอะวะคราวนี้เราจะได้แพนเค้กหน้าใหม่หรือยังหมาโง่
มาลองดูกันดีกว่าพี่ร็อคที่แน่ๆโอ้โหเกมกระตุกเลยพี่ร็อค
มารีบปั่นเร็วก่อนที่เกมจะพัง
ยังไม่ได้แพนเค้กใหม่เลยพี่ร็อค
โอ้โหสูงขนาดนั้นยังไม่ได้แพนเค้กหน้าใหม่เลยหมาโง่วายหมาโง่
husky ไม่ยอม
เอาใหม่ เอาใหม่อีกสักห้าสิบชั้นหมาโง่ เออไอ husky เฮ้ย <laughs> หมาโง่แกจะเอาสูงไปไหนเนี่ยหมาโง่
ลูกพี่รู้จักไหมฮะหอแพนเฟิล
หอแพนเฟิลแล้วคราวนี้เนี่ยถ้าไม่ออกหน้าใหม่นี่ขายขี้หน้าเขาเลยนะหมาโง่นะ
ครั้งนี้ husky เชื่อมั่นมันจะต้องได้แพนเค้กรสใหม่แน่นอนพี่ล็อกจับตาจับตูดดู
พร้อมปั่นนะยัง
นี่แน่ ว้าวอะไร sparkle แพนเค้กพี่ล็อก
ว้าวหมาโง่แพนเค้กฟรุ้งฟริ้ง
แพนเค้กฟุ้งฟิ้งน่ารักมันแอบเหมือนเชื้อราขึ้นเล็กน้อยอะ
<laughs> เออหมาโง่พอแกพูดปุ๊บเออใช่เลยว่ะหมาโง่แพนเค้กฉลาดขึ้น
ลูกพี่มาแวะมาเยี่ยมบ้านพี่ล็อก
เป็นไงล่ะบ้านฉันถึงจะไม่สูงเท่าบ้านแกแต่ก็พอจะได้อยู่นะหมาโง่
เออพี่ร็อคหมาเห็นผีกล้วยหน้าบ้านพี่ร็อคด้วยนี่ไงผีกล้วย
อ๋อนี่มันฉลามที่หัวเป็นกล้วยหมาโง่
พี่ร็อคมันจะทำร้ายเราเปล่า
ไปเล่นกับเขาได้ป่ะหมาโง่นี่ไงหมาโง่ฉันก็ขึ้นไปขี่ตัวเย่หมาโง่ห้ามโดนฉลามนะเว้ย
ตัวเย่จริงด้วยอะทุกคนตอนนี้ husky ซื้อ auto collect มาเรียบร้อยแล้วมันเก็บให้เราแบบอัตโนมัติเราไม่ต้องมาไล่เดินเก็บแล้วฮะ
กว่าจะรู้ว่าหมาโง่จะเลิกเล่นอยู่แล้ว
เฮ้อ ลูกพี่หอคอยของ husky ถึงกับเกมกระตุกเลยพี่ร็อค
โอ้หมาโง่แกจะไปเหยียบดวงจันทร์หรอกเหรอ
หมาจะผสมแล้วหมาเชื่อมั่นรอบนี้หมาได้แพนเค้กอันใหม่แน่นอนลูกพี่
ฉันว่าไม่ได้เชื่อไหมหมาโง่
นี่เน่ ไม่
หมาโง่บอกแล้วว่ามันยังไม่ได้ <laughs> มันน้อยเกินไปหมาโง่
ทำไม รอบนี้แหละต้องได้แน่นอนนี่เน่ เย้พี่ร็อคแพนเค้กภูเขาไฟปุดปุด
โอ้สุดยอดเลยหมาโง่มันน่ากินมากเลยอันเนี้ย
ว้าวพี่ร็อค husky อยากกินอ่ะ
เออเจ็บคออยู่ไม่ใช่เหรอได้ข่าว
เอ้ยไม่เป็นไร
ไอ้หมาโง่เป็นเดี๋ยวจะไม่ป้อนยานะว่าเย็นเนี้ย
ทำไม
ห้ามกินอดใจรอก่อน
เงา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 
ไอ้หมาโง่ หมาโง่โอ้ย
อะไรลูกพี่
หมาโง่แกมาดูแล้วฉันมีแพนเค้กที่หน้าตาเหมือนแกสุดๆนี่คือผลของการรวมร่างแพนเค้ก volcano สามอัน
เฮ้ยรอ husky ด้วย
เออหมาโง่แกวิ่งมาเลยคานมาเนี่ยมันนานเหลือเกิน
เฮ้ยโอ้พวกพี่หมาวิ่งมาแบบสุดชีวิตแล้วจอยนั่นอะไรอะแพนเค้กมัมมี่
แพนเค้ก monster ดีดีหน้าเหมือนแกเลยฟันยืดแล้วก็มีลิ้นแลบออกมาด้วย
ไม่เห็นเหมือน husky เลยเหมือนลูกพี่ต่างหาก
เหมือนแกสุดๆไม่เชื่อถามคุณผู้ดูได้เลย
ลูกพี่หมาอยากได้บ้างหมายังไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้หมาโง่ที่น่าสงสารโมแต่ทำแพนเค้กไปแล้วกินไป
ฮือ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 ลูกพี่หมาเจอของเพื่อนที่โหดกว่าพี่ร็อคอีก
อะไรหมาโง่มันจะมีใครโหดกว่าเราสองคนที่เป็นนักอบแพนเค้กระดับจักรวาลขนาดนี้อะหมาโง่
ลูกพี่มาดูนี่ดูบ้านเพื่อนนี่เลยเพื่อนมีแพนเค้กกาแล็กซี่แล้วพี่ร็อค
เฮ้ยขอเพื่อนหน่อยขอไปเยี่ยมชมแพนเค้กของเพื่อนหน่อยเด้
นั่นไงแพนเค้กกาแล็กซี่แพนเค้กอะไรไม่รู้น่ารักอะ
โย้ยหมาโง่น่ารักสุดๆดูดีเหมือนซูเปอร์ฮีโร่เลย
เพื่อนสุดยอดไปเลยนี่มันแพนเค้กอะไรแลกกับของ husky ไหมอะ
เขาคงจะเอาหรอกหมาโง่ <laughs> จาบูชาบูเพื่อนคนนี้พี่ชายพี่ชายซาแมนปิ้งมาตั้งนานยังไม่ถึงกาแล็กซี่แล้วเพิ่งจะถึง volcano
พี่ร็อคไปสำรวจบ้านคนอื่นดีกว่าไม่ทงไม่ทำแล้วแพนเค้กไปดูบ้านเพื่อนดีกว่าพี่ร็อค
เฮ้ย
ไว้คนนี้เพิ่งถึงไอ้อันนี้เองแมงกะพรุนพี่ร็อค
วายคนนี้โรงงานเล็กกว่าของเราหมาโง่
โอ้คนนี้เพิ่งเริ่มเล่นเลยพี่ร็อค
อ่ะ <laughs> เพิ่งมาเพื่อนเพิ่งมา
นั่นแหละค่ะทุกคนพวกเรามาทำแพนเค้กจนเบาหวานจะขึ้นตากันหมดแล้วฮะ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาและก็ลูกพี่ด้วยแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ husky หายป่วยไวๆนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
มาโง่เย็นนี้ต้องกินยานะแล้วก็ห้ามกินไก่ทอดนะอย่าลืมจะได้หายไวๆ
ไม่เอา
เฮ้ย
ลูกพี่ husky อยากกินบอนชอนอ่ะ
ไอ้หมาโง่เดี๋ยวเตะเลยบอลชงบอลจอยอะไรเรากินยา
มันจะได้มีกำลังใจไงพี่หรอก